ลองส่องกระจกแล้วชะโงกดูเงาตัวเองอ่ะ
โหแรงมากอะ
อยากสั่ง
สั่งอะไรครับ
สั่งอะไรครับกะเพราไก่ใส่เป็ดเอาเผ็ดๆไม่ใส่พริก เอาข้าวร้อนๆเนี่ยตั้งให้เย็นก่อนแล้วค่อยมาเสิร์ฟ
คุณนี่คิดหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวมันนมหนีบหน้าเลย
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกแต่ทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการ Rodniyom